สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวผึ้งปรุงนะคะ เมนูที่ผึ้งจะทำในวันนี้นะคะ เป็นขนมไทยอีกชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือขนมใส่ไส้หรือว่าขนมสอดไส้ค่ะ แต่วันนี้นะคะผึ้งจะทำในรูปแบบประยุกต์นะคะ เพื่อโชว์สีสันของตัวขนมให้ดูน่าทานนะคะ แต่ยังคงรสชาติและความอร่อยแบบโบราณอยู่ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูส่วนผสมและวิธีการทำนะคะ ผึ้งฝากกดติดตามช่องของผึ้งด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ผึ้งทำคลิปต่อๆไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำตัวไส้มะพร้าวกันก่อนค่ะ อันนี้คือมะพร้าวที่เราขูดหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะใช้มะพร้าวเนื้อทึมๆนะคะ คือไม่แก่มากแล้วก็ไม่อ่อนมากนะคะ ทำการขูดให้เป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ที่เราขูดเสร็จเรียบร้อย อันนี้คือมะพร้าวที่เราเตรียมที่จะนำไปผัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการผัดไส้กันค่ะ ส่วนผสมของไส้มีมะพร้าว 400 กรัม น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี 300 กรัม น้ำตาลทรายแดง 50 กรัม เกลือนะคะ 1/4 ช้อนชา น้ำเปล่าอีก 3 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดของไส้มะพร้าวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการผัดกันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนจากนั้นเติมน้ำตาลมะพร้าว 300 กรัมนะคะ เติมเกลือ 1/4 ช้อนชา เติมน้ำตาลทรายแดงนะคะ อีก 50 กรัม เติมน้ำเปล่านะคะ อีก 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เมื่อน้ำตาลนะคะ เริ่มละลายนะคะ จากนั้นเราตะแคงกระทะนะคะ ให้น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลเดือดนะคะ แล้วก็ละลายหมดแล้วนะคะ เราก็เอามะพร้าวนะคะ ลงไปผัดกับตัวน้ำตาลค่ะ ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะ จนกว่าไส้นะคะ แห้งระดับหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือไส้ที่เราผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือไม่ต้องให้แห้งมากนะคะ ยังคงความฉ่ำของน้ำตาลอยู่ ถ้าแห้งมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวไส้อาจจะแข็งได้นะคะ พอไส้นี้ค่ะ เราตั้งพักให้ไส้เย็นตัวนะคะ ยังมีความฉ่ำของน้ำตาลอยู่นะคะ ไส้มันจะไม่แข็ง มันจะนิ่มนะคะ แล้วเราก็จะปั้นเป็นลูกๆนะคะ นี่ค่ะ ผึ้งก็จะปั้นเป็นลูกๆไว้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ยังมีความฉ่ำของน้ำตาลอยู่นะคะ อันนี้คือไส้ที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมที่จะนำไปอบควันเทียนกันค่ะ ถ้าแบบสูตรโบราณนะคะ เขาจะอบด้วยควันเทียนนะคะ ไส้ก็จะหอมค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบควันเทียนนะคะ ก็ไม่ต้องอบก็ได้ค่ะ ผึ้งจะปิดไว้นะคะ ค้างคืนเลยค่ะ พอรุ่งเช้านะคะ เปิดออกมาค่ะ ไส้จะหอมมากค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมแป้งกันค่ะ วันนี้เราจะทำแป้งอัญชันนะคะ แป้งแรกเป็นแป้งอัญชัน ใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ 100 กรัมค่ะ น้ำอัญชันนะคะ 110 ml ค่ะ จากนั้นทำการนวดแป้งกับน้ำอัญชันนะคะ ให้เข้ากันนะคะ นวดจนแป้งเนียนเลยนะคะ ถ้าแป้งไม่เนียนเดี๋ยวมันจะแข็งได้นะคะ เราจะนวดแป้งเนียนเลยค่ะ เนื้อขนมจะได้นุ่มนะคะ อันนี้คือแป้งที่นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งพักไว้ค่ะ แป้งตัวที่2นะคะ ผึ้งจะทำแป้งแก้วมังกรค่ะ ใช้แป้งข้าวเหนียวเท่ากันเลยค่ะ 100 กรัมเหมือนกันค่ะ ใช้ตัวน้ำมังกรกับเนื้อแก้วมังกรสีม่วงนะคะ 110 ml เหมือนกันค่ะ ทำการนวดแป้งให้เข้ากันเลยนะคะ นวดนวดจนแป้งเนียนนุ่มแบบนี้นะคะ สังเกตว่าจะไม่ติดมือแล้วก็ไม่ติดตัวภาชนะถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ แป้งตัวที่3เป็นแป้งฟักทองค่ะ ใช้แป้งข้าวเหนียว 100 กรัมเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้เนื้อฟักทองนึ่งสุกแล้วก็ชั่งน้ำหนักมา 100 กรัมค่ะ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปอีก 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ค่อยๆนวดค่ะ นวดจนแป้งเนียนเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแป้ง 3 ชนิดที่เราทำการนวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาแป้งนะคะ มาห่อด้วยไส้มะพร้าวค่ะ หยิบแป้งขึ้นมาแล้วก็แบแป้งแบบนี้นะคะ จากนั้นเอาไส้มะพร้าวมาวางตรงกลาง แล้วก็เอาแป้งนะคะ ห่อไส้ให้มิดเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปต้มกับน้ำค่ะ ถ้าไม่มิดนะคะ เดี๋ยวน้ำจะเข้าไปข้างในได้ค่ะ เพื่อนๆอาจจะชั่งน้ำหนักแป้งก็ได้นะคะ แต่อันนี้ผึ้งทำให้ดูผึ้งไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะคะ กะเอาอะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือแป้งที่เราห่อไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมนำไปต้มกันค่ะ แป้งที่เหลือนะคะ กับไส้ที่เหลือสามารถนำไปแช่เย็นเก็บไว้ได้ค่ะ ทำครั้งต่อไปได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการต้มแป้งนะคะ ต้มน้ำให้เดือด จากนั้นนำแป้งที่เราห่อไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาต้มค่ะ ต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ น้ำก็จะเดือดนะคะ ตัวแป้งก็จะลอยขึ้นมาเหนือน้ำนะคะ แบบนี้ถือว่าตัวขนมสุกแล้วค่ะ แล้วก็เราก็ตั้ง ลงมาพักไว้นะคะ นี่ค่ะ สีสันน่าทานมากค่ะ อันนี้คือตัวแป้งขนมที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาทำตัวหน้ากะทิกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งข้าวเจ้า 50 กรัมค่ะ แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายขาว 40 กรัมค่ะ เกลือ 1 ช้อนชา น้ำเปล่าอีก 100 ml นะคะ คนส่วนผสมแป้งให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ ก่อนที่จะนำไปกวนนะคะ ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะจับตัวเป็นก้อน จากนั้นเติมหัวกะทิลงไปอีก 500 ml ค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ย้ำว่าต้องละลายนะคะ จากนั้นเรานำขึ้นตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวนะคะ ต้องคนตลอดเวลานะคะ ไม่นั้นเดี๋ยวตัวแป้งมันจะจับเป็นก้อนแล้วมันจะไหม้ได้นะคะ คนไปสักพักหนึ่งนะคะ แป้งก็เริ่มข้นแล้วค่ะ นี่นะคะ แป้งเริ่มข้นประมาณนี้เลยค่ะ เราก็ปิดไฟนะคะ ยกลงออกจากเตาค่ะ เดี๋ยวเรานำแป้งนำตัวกะทิที่ได้นะคะนำมาหยอดรีบหยอดใส่กระทงนะคะ เดี๋ยวมันจะเซ็ตตัวแข็งนะคะ หยอดใส่กระทงนะคะ หยอดไม่ต้องให้เต็มนะคะ เผื่อไว้นะคะ เดี๋ยวเราต้องใส่ตัวแป้งกับตัวไส้นะคะ ตรงกลางด้วยค่ะ ประมาณ 3/4 ของตัวกระทงอะค่ะ เนี่ยค่ะ กระทงนะคะ เพิ่งใช้กระทงใบตองนะคะ นี่ค่ะ พอเราหยอดตัวกะทิเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาตัวแป้งนะคะ ที่เราห่อไส้แล้วนำไปต้มแล้วนะคะ มาใส่ตรงกลางค่ะ แบบนี้เลยค่ะ พอมันเย็นตัวนะคะ ตัวหน้ากะทิก็จะเซ็ตแข็งค่ะ ต้องรีบทำนะคะ ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะแข็งตัวเร็วมากค่ะ เพราะเรากวนให้ข้นนะคะ แต่ถ้าอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่นำไปนึ่งแบบนั้นไม่ต้องให้ข้นมากค่ะ เพราะเดี๋ยวเรานำไปนึ่ง นั่นคือแบบโบราณที่ห่อแบบมีสายคาดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตั้งพักไว้เย็นสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อนๆอาจจะหยอดกะทิลงบนตัวแป้งด้านบนอีกนิดนึงก็ได้นะคะ เพิ่มความน่าทานหรือสีสันให้กับตัวขนมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะบรรจุใส่กล่องนะคะ กล่องหนึ่งนะคะ ใส่ได้6ชิ้นค่ะ ผึ้งบอกก่อนเลยนะคะว่ารสชาตินะคะและความอร่อยยังคงเป็นแบบโบราณอยู่นะคะไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยค่ะแต่แค่ดัดแปลงรูปแบบการห่อนะคะเพื่อสร้างจุดเด่นให้กับสินค้านะคะสะดุดตาในการขายค่ะ นี่นะคะเห็นไหมคะ สีสันของธรรมชาติก็จะสวยงามมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟ ขึ้นโต๊ะค่ะ น่าทานมากค่ะ นี่นะคะตัวกะทิ ละลายในปากเลยค่ะ เพื่อนถ้าชอบนะคะเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะทำกินก็ได้ค่ะทำขาย รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามคลิปนี้สวัสดีค่ะ